สวัสดีครับผมโซโคบวันนี้ผมจะมาแนะนำการลงดันนะครับผม การลงดันเจี้ยนดันเจี้ยนใน Lineage ทู ของ classic ของเซิร์ฟ Valar นะครับสามารถลงดันเจี้ยนได้ วิธีการลงสมัครนะครับผมเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะลงสมัครกับนักบวชคนไหน ไม่ว่าจะเป็นนักบวชสนธยาหรือนักบวชรุ่งอรุณ อันนี้นักบวชสนธยานะครับ ให้เลือกอันที่ล่างสุดไปเลยฟึบ ชึบ อ่า อันนี้นะครับผมถ้าเกิดอยากสมัครกับนักบวชรุ่งอรุณก็มาสมัครที่นักบวชรุ่งอรุณครับผม ชึบ อันนี้พอดีผมสมัครสนธยาไว้ก็เลยมาเป็นอย่างนี้ มันจะได้โดนนักบวชรุ่งอรุณรังเกียจ <laughs> จะเรียกว่าไงเดียมันจะเป็นฝ่ายของเจ้าของปราสาท การลงสมัครฝั่งรุ่งอรุณก็แปลว่าเราจะอยู่ฝั่งเดียวกับเจ้าของปราสาท เจ้าของปราสาทเขาก็จะ มีผลตอนสงครามวอร์อีกทีหนึ่ง เขาเรียกว่าสงครามเซเว่นซิง อันนี้นักบวชสนธยา แต่ละเมืองแต่ละที่อยู่ต่างกันครับผม อันนี้ ของกูดินเนาะ กูดินนักบวชสนธยาก็อยู่นี่ ง่ายๆก็ เราจะรู้ว่าเราสมัครผ่านได้ยังไง แล้วก็ดูแค่คร่าวๆก็ได้ครับผมว่าว่าคุณกำลังจะลงสมัครของรุ่งอรุณหรือสนธยา พอกดโอเคปุ๊บได้ คุณจะต้อง teleport ผ่านดันได้แน่นอนครับผม อันนี้มัน อันนี้ได้เนาะบาย เยี่ยม บันทึกตราผนึกทั้งเจ็ด ตอนนี้ใครนำเอ่ย เฮ้ยได้ดิ อยู่ไหนอะ เมื่อกี้ซื้อแล้วอะ อ่ะ เนี่ยได้รับตราผนึกทั้งเจ็ดแล้วอะอยู่นี่ ตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็จะลงอยู่ที่หลอดรุ่งอรุณหมดเลย ชิปหายแล้ว <laughs> จากนั้นก็แนะนำให้ไปลงรุ่งอรุณกันนะครับ <laughs> เพราะว่าจะมีสองอาทิตย์ครับผม อาทิตย์หนึ่งเป็นอาทิตย์แข่ง อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นอาทิตย์แสดงผล อาทิตย์แข่งก็จะเป็นอาทิตย์นี้ครับผม อาทิตย์ที่เราลงได้ถึงก่อนถึงวันจันทร์ ลงที่นักบวชได้เลยสบายๆ พอวันจันทร์หน้าปุ๊บ มันก็แสดงผลฝ่ายที่ชนะเนี่ย ฝั่งที่ชนะพอตราผนึกแสดงผลเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราสามารถแลกของกับแมมมอนได้ ตามดันต่างๆนะครับผม แล้วก็ คนที่ลงผิดฝั่งแบบผม ผมดันไปสนธยา ผมก็จะอาทิตย์หน้าผมจะโดนสาปแล้วก็ลงดันไม่ได้ มีผลมากเลยละ <laughs> ดังนั้นก็ไปลงกันลุงกันนะครับตอนนี้ <laughs> โอเค โอเค ผมจะว้าไปไหนดี ผมจะว่าไปดันเจี้ยนใกล้ๆก่อนแล้วกัน หลังจากที่เลเวลยี่สิบเรียบร้อยเราสามารถลงดันได้เลยนะครับผม หลังจากหลังจากที่สมัครหมดแล้วเราก็ไปนี่เลย ดินแดนร้างครับผม ปึ๊บ แล้วก็เดินมานิดนึงถ้าเกิดได้แผนที่นะครับผมขยายแผนที่ให้ดูก่อนอันนี้ครับผมอันนี้เป็นรูป คล้ายๆกับสามเหลี่ยมคางหมู ป้านๆอย่างนี้ ก็คือดันครับผมดันเจี้ยน ดันจะแยกเป็นสองชื่อครับผมจะเป็นสุสานกับอุโมงค์ศพสุสานอุโมงค์ศพต่างกันยังไงต่างกันที่สีน้ำแล้วก็ถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องก็จะต่างกันนิดหน่อยแค่ว่า สุสานเนี่ยจะเป็นของฝั่งเอาไว้สำหรับฝังพวก ของฝ่ายรุ่งอรุณฝั่งทหารของฝ่ายรุ่งอรุณส่วนอุโมงค์ศพเอาไว้ฝังพวกทหารของฝ่ายสนธยา ของฝ่ายสนธยาเนี่ยก็จะเป็นทหารจากของพวก เทวีชินเลนต้องการปฏิวัติส่วนอันนี้ฝั่งสุสานเนี่ยก็จะเป็นของไอฮัสซัตแล้วก็อนาคิมมาช่วยตอนหลังก่อนที่ทั้งอนาคิมกับ ลิลลิธจะถูกขังเอาไว้คนละที่ สุสานเป็นน้ำสีฟ้าอุโมงค์ศพเป็นน้ำสีแดง สุสานถ้าเกิดเป็นดันเจี้ยนแรกที่ควรลงนะครับผมก็จะเป็นอันนี้เลยสุสานเครื่องสังเวยลงง่ายครับ monster จัดว่า ไม่ยากมาก สบายๆเดินจากดินแดนร้างนี่แหละครับผมเดินไป teleport แล้วต้องเดินไปนิดนึงอ่ะผมย่อแผนที่ให้ อยู่นี่ครับผมเดินไปเดินไปเดินไป ดันต่อมาหลังจากที่จะลงสุสานอันนี้นะครับผมสุสานเครื่องสังเวยเนี่ยลงได้ถึงเลเวลยี่สิบ พอถึงถึงเลเวลยี่สิบแล้วเราก็ไปที่ดีออนครับผมแล้วก็เดินไปที่แดนประหารเพื่อไปอุโมงค์ศพพวกนอกรีต ตรงนั้นเราสามารถเก็บตั้งแต่ช่วงสามสิบถึงสี่สิบได้สบายๆไม่ยากมาก ถ้าเกิดลากมันได้ยิ่งสบายครับผมแต่ถ้าเกิดลากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ตีตัวธรรมดาได้ ไปเวลเองก็ได้เวลมือก็ได้มันก็จัดว่าค่อนข้างบอบบางพอสมควร ให้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างดีครับผม monster อาจจะเลือดเยอะหน่อยนึง monster มันจะเลือดคูณสี่แล้วก็ แต่ละที่แต่ละที่มันจะต้านทานต่างๆไม่เหมือนกันอย่างสุสานเครื่องสังเวยเนี่ยนิ่มมาก พอมาของ อุโมงค์ศพพวกนอกรีดเนี่ยก็ ช่วงเลเวลสามสิบขึ้นไปก็คือเป็นห้องหลังๆเนี่ยมันจะมีหลายห้องนะครับผมใน dungeon อ่ะมันจะเป็นห้องหลายๆห้องเชื่อมเชื่อมกัน มีมอนหลายๆเลเวลอยู่ด้วยกัน ห้องแรกๆก็จะเป็นมอนที่เลเวลต่ำๆหน่อยพอหลังๆเข้าไปหลังๆเข้าไปก็เลเวลก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ดันเจี้ยนที่สองก็อุโมงค์ศพพวกนอกรีดอันนี้ก็จะหนักหน่อยนึงก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ได้ สุสานเครื่องสังเวยถ้าเกิดไม่รังเกียจอะไรมากก็อยู่ยาวๆตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ ครับผมสบายๆที่จริงอยู่มากกว่านั้นก็ได้ถ้าเราเข้าไปห้องลึกกว่านั้น แต่มันเดินไกลผมเลยไปทางดีออนซะมากกว่าก่อนไปก็ต้องซื้อของให้เรียบร้อยนะครับผม ก่อนไปก็ต้องซื้อพวกชุดพวกอาวุธ ยุทโธปกรณ์ให้ครบ หลังจากที่เราทำ quest level หนึ่งถึงยี่สิบเราจะมีเงินอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดหมื่นครับผมอาจจะมากกว่านั้นเล็กๆน้อยๆต่างกันตามเผ่าพันธุ์กับอาชีพที่เราเลือกไว้ ให้เราไปที่เมืองกีรันนะครับผม ไปกีรันเดิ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 นอ่าเริ่มมีคนขายของแล้ว เริ่มมีคนรับหินซิ่ง อันนี้คือรับพวกวัตถุดิบนะครับผมแนะนำนิดเดียว พวกวัตถุดิบต่างๆนะครับในเกมเป็นของหายากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำยาชักเงาหินโคกถ่านหงถ่านหิน หนังไหม ของพวกนี้ได้ใช้หมดเพื่อเอามาผลิตครับผมเป็น ชุดอาวุธเกรด A เกรด B เกรด C มันได้ใช้หมดเลย แต่ว่าตอนนี้เรายัง ไม่มีคนรับซื้อเท่าไหร่ ตอนนี้ต่างคนต่างเก็บเลเวลกัน มันจะเริ่มทำอีกทีตอนที่หลังๆกันละ อันนี้นะครับผมผมมากีฬาแล้วผมก็ยังเดินไปที่ ร้านขายอาวุธของเซิร์ฟ Valar มีข้อดีข้อหนึ่งตรงที่ว่าเขาเก็บ ดันเจี้ยน เอาไว้ อันนี้เป็นข้อดีมากๆทำให้เราเก็บเลเวลได้ค่อนข้างง่าย ดันเจี้ยน เรามีถึงเลเวลเจ็ดสิบเลยครับผม ลงสบายๆถึงเจ็ดสิบหกได้สบายๆเลย อันนี้ครับผมฟึบฟึบ buy refile อันแรกนะครับผม เลือกอันลงมาคือ trade common item หรืออาวุธพื้นฐาน ไอเทมพื้นฐานมีข้อดีกับข้อข้อเสียต่างกันนิดเดียวกับไอเทมจริง ไอเทมจริงมีข้อดีตรงที่ว่ามี op แล้วสามารถบวกได้ สามารถใส่ op ใส่หินลบได้ ใส่ op ได้ต่างๆได้ แต่ของพวกยุทโธยุทโธปกรณ์พื้นฐานเนี่ย มันจะใส่ op ไม่ได้ ตีบวกไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ แต่ราคามันถูกมาก ผมเทียบตั้งแต่อันแรกแล้วกัน อันนี้ ของเกรดดีนะครับผม หมื่นเก้าพัน ถ้าเกิดเราไปซื้อของจริงล่ะ แสนหนึ่งราคาต่างกันเกือบสิบเท่า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฮะที่มันลดราคาให้พอมาเป็นตัว trade common แต่ค่าพื้นฐานมันเท่ากันไง มันก็เลยคุ้มครับผม ดังนั้นช่วงแรกก็มาซื้ออันนี้ไปก่อนใช้กัน top เกรดดี ตามกำลังที่ตามกำลังทรัพย์ที่มี อาจจะไม่ต้อง top ก็ได้ ถ้าเกิด top ถ้าเกิดเงินเรามีถึง แต่ผมว่าทุกคนคงไม่ถึงอะเราก็มาเลือกแค่ต่ำๆกันก็พอ เป็นดาบสังฆราชสังฆอะไรพวกนี้ก็ได้ หรือจะใช้ของแลกก็ได้ครับผม ตอนแรกเราก็ได้ใบม้วนอันนี้มาเยอะเหมือนกัน ปั่นแลกต่างๆ สามารถใช้แลกดาบได้ครับผม แต่อันนี้เป็น non เกรดนะ ถ้าจะไม่ผิด โอเค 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 ถ้าเกิดเป็นของสายเวทก็จะอยู่สาย fighter จะอยู่ทางนี้ ฟึบ ถ้าเป็นชุดก็ไปด้านหลังครับผม สำหรับอาวุธนี่ก็เลือกตามที่เราเป็นต้องการแล้วกันครับ ถ้าเกิดเป็นสายดาบก็ใช้ดาบ สายโล่ใช้โล่ สายอะไรก็ใช้กันตามนั้น เลือกตามที่เราพอมีเงิน ถ้าเกิดเอาให้ดีจริงๆก็ควรตั้งงบไว้สักประมาณสักสามหมื่น สองหมื่นถึงสามหมื่นกับอาวุธ เผื่อเงินเอาไว้ซื้อกระสุน ถ้ากระสุนซื้อตรงนี้นะครับผม ร้านขายของเบตเตอร์เลตมีทุกเมือง แต่ว่ากีรันจะถูกสุดมั้ง <laughs> น่าจะถูกสุดจริงแหละ อันนี้ครับผม อาวุธ แต่ว่ากระสุนตอนนี้มันจะแพงนะครับผม ถ้าเกิดเทียบกับตอนที่คนผลิตขาย ถ้าเกิดเจอ drop ผลิตขายอยู่ตั้งขายตามเมืองไปซื้อที่ drop ผลิตได้เลยครับผม จะถูกกว่า เอาละผมเดินมาต่อแล้วอีกนิดนึง ข้างๆเมื่อกี้ที่ขายของก็จะซื้อประดับได้ ในนี้ก็ซื้อประดับได้เหมือนกันถึงเกรด C ของยุทโธปกรณ์พื้นฐานก็ซื้อได้ถึงเกรด C เหมือนกันนะครับ เดิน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  อ๋อไม่มี wind walk นี่ว่าเดินช้าเหลือเกิน เอาละเอาละเอาละ โป๊ะ อันนี้เป็นชุดครับผม ฝั่งนี้เป็น fighter ฝั่งนี้ก็จะเป็น สายเวทถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากมาย ถ้าเกิดอยากได้พลังป้องกันให้ใช้นี้ครับผม มิวทิวเอล เซตนี้โอเคอยู่ หมวกเป็นหมวกอะไรก็ได้ก็แล้วกัน รองเท้า มิวทิวออยก็เป็นชุดที่ใส่อยู่ครับเกรดดี พลังป้องกันมันเยอะ แต่มันจะไล่ช้า ถ้าเกิดอยากได้ชุดไล่ไวก็ต้องเป็นอันนี้ครับผม เป็นชุดจริงนะ เป็นเซตฟรีแล้วบุรุษ อ่า หมวกหนัง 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 โอเค อันนี้ครบเซตมัน เซตสามอันนี้จะทำให้ไล่ไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆ แต่พลังป้องกันจะต่ำมาก ต้องแลกกันกับการไล่ไว ถ้าเกิดเป็นนักรบ ถ้าเป็นนักรบก็จะเป็นอันนี้ครับผม บิกันดีเลย เดี๋ยวผมเอาเป็นของอันนี้ common บรีกันดิน บรีกันดิน บรีกันดินเป็น top ของเกรดดีครับผม จุ๊บ จุ๊บ ถ้ามีโล่ ถ้าไม่ใช้โล่ก็ไม่ต้องใช้นะครับผม helmet บรีกันดิน ถุงมือบรีกันดิน อ่า บูทบรีกันดิน หมวก ก็เป็นเซตนี้ก็ สามหมื่น กว่า ก็ไม่แพงมาก ถ้าเกิดเป็นมิวทิวก็ราคาใกล้ๆกัน มิวทิวประมาณ สองหมื่น ถ้าเกิดหาหมวกเกรดดีสักอันนึง ก็ สองหมื่นห้าพัน ที่เหลือก็ไปลงที่อาวุธได้เลยครับผม กับเหลือซื้อกระสุนสักหมื่นถึงสองหมื่น สัก สองหมื่น ก็กำลังดี ถ้าเกิดเป็นสายพระก็ไม่ต้องใช้กระสุนก็ได้นะครับผม หลังจากที่ทำ quest level มาเราจะได้เป็นอันนี้มาอยู่แล้ว ได้เป็นไม้เท้าอัสดง หรือว่าจะเป็นของที่เราแลกจากบัตรก็ได้ เรามีไอ้นี่ non เกียรอยู่แล้วกระสุน non เกียรแล้วก็ใช้กระสุน non เกียร buff ยาวๆเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเรายิงเองอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง โอเคครับผม คร่าวๆ ประมาณนี้ อย่าลืมไปลงดันกันด้วยนะครับ